สวัสดีครับ วันนี้น้องเจษมาส่งคุณตากลับชุมพรนะครับ พามาชมรถไฟด้วยครับ รถไฟชุมทางฉะเชิงเทรา ไปหัวลำโพงนะครับ ขอให้คุณตาเดินทางปลอดภัยนะครับ รถไฟขบวนยาวมากครับ ต้นทางมาจากกบินทร์ปราจีนบุรีครับ เดินทางไปหัวลำโพงครับ จะต้องแวะรับคนที่ชุมทางฉะเชิงเทราก่อนครับ ไปพร้อมกันเลย ที่ชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ อันนี้ชุมทางฉะเชิงเทราครับ อ้าว พร้อม คุณตาขึ้นรถไฟเรียบร้อยแล้ว คุณตาเดินทางปลอดภัยนะครับ ครับผม สวัสดีครับ